ติ๊กต็อก ในอเมริกาเป็นเรื่องที่รุนแรงและมีความสำคัญมากในตอนนี้ ทรัมป์เป็นผู้นำที่มีการเลื่อนแบนติ๊กต็อกถึงสิ้นปีแต่มีการตกลงใหม่ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อขยายการแบนติ๊กต็อกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการเลื่อนแบนติ๊กต็อกถึงวันที่ 16 ธันวาคม ซึ่งเป็นการตกลงใหม่ระหว่างสหรัฐและจีนเกี่ยวกับการควบคุมติ๊กต็อกในประเทศอเมริกาทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เผยว่าตกลงกับจีน เรื่องติ๊กต็อกและจะมีการโทรศัพท์กับประธานาธิบดีจิ้นผิง เพื่อยืนยันรายละเอียดทั้งหมด ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ และนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุด การตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ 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 แต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ และนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุด การตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุมติ๊กต็อกในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆแต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุม ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆและนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุม ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆแต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุม ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆและนี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุม ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆแต่ที่น่าสนใจคือการตกลงใหม่นี้เป็นการเข้าถึงกันระหว่างสองประเทศในการควบคุม ติ๊กต็อก ในสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและน่าสนใจมากๆ